สวัสดีครับผมผมครูเอกนะครับเป็นประจำทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์แบบไลฟ์สดนะครับและทาง Channel YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์นะครับ อ่าสวัสดีทุกท่านนะครับในชั้นเรียนหกโมงตรงเป๊ะเลยนะครับ <laughs> ส่วนใน YouTube นะครับ น่าจะเป็นประมาณ เจ็ดนาฬิกานะครับ เวลาที่ท่านชมกันอยู่แต่ถ้าไปทาง YouTube เอ้ยทำถ้าไปทางชั้นเรียนก็จะประมาณหกนาฬิกาของวันเสาร์นะครับ YouTube จะเป็น เจ็ดนาฬิกาของวันอาทิตย์เนาะ ก็สวัสดีทุกท่านครับวันนี้เป็นกลุ่มเลขนะครับที่ สามกลุ่มที่ผ่านมาผมเชื่อว่าเป็นกลุ่มเลขที่น่าสนใจแล้วก็ค่อนข้างจะดังแล้วก็ขอกันมาแรกๆในชั้นเรียนเลยนะขอนานแล้วล่ะ ผมก็เพิ่งได้มาทำให้นะครับวันนี้เป็นกลุ่มเลข อ่า หกสามเก้าห้านะครับผมผมไม่ไม่ทราบว่า ใครตั้งชื่ออะไรนะแต่ผมก็มองจากภาพรวมแล้วก็สรุป เป็นเป็นกลุ่มสั้นๆชื่อว่ากลุ่ม ผู้สร้างสรรค์ ทำไมถึงบอกเป็นผู้สร้างคำว่าผู้สร้างสรรค์จริงๆแล้วมันมีรายละเอียด detail นะเพราะมันเลขมันสี่ตัวนะครับเดี๋ยวมาดู detail พื้นฐานของเลขกลุ่มนี้กันก่อนแล้วกันนะครับ เลขกลุ่มสี่ตัวเนี่ยนะครับสี่ตัวมันจะประกอบไปด้วย เลขคู่สามคู่นะเลขคู่นี่สามคู่นะครับก็จะ หกสามเก้าห้าก็จะมีหกสามนะครับหนึ่งคู่สามเก้าแล้วก็เก้าห้านะครับ หกสามเด่นเรื่องของการลงมือทำสามเก้าเด่นเรื่องของการสร้างโอกาส มันคือเลขนี้มันมีความต่างนิดนึงตรงที่ว่า พอมันจะเป็นเลขของกลุ่มกลุ่มสามตัวคือกลุ่มกวนอูอ่ะเขาพูดถึงการลงมือปฏิบัติกับการสร้างโอกาสมาอยู่ด้วยกัน ก็เขาก็ตีความไปทางเรื่องของการลุยๆใช่ไหมนะครับแต่ว่าความเด่นของแต่ละอย่างคือสามหกเขาเป็นคนที่ทำเป็นคนที่อยากทำอะไรแล้วต้องได้ทำ แล้วก็ทำในทางที่เขาคิดว่ามันจะสามารถนำไปสู่สิ่งที่เขา ต้องการได้ได้ได้คือเขาพร้อมที่จะลงมือทำอ่ะมันจะมีคำทำนายเกี่ยวกับคู่นี้ว่าเกี่ยวกับเป็นคนที่ไม่เคย มีความสามารถทั้งที่ไม่เคยทำมาก่อนคือเขา มีเหมือนกับมีพรสวรรค์อ่ะเขาอยากจะทำให้สิ่งนั้นเป็นเหมือนเรา เทียบง่ายๆคือเหมือนกันเราทำงานอ่ะแล้วเราอยากจะ เรารักในงานที่เราทำอ่ะ ถึงมันจะไม่เคยทำมาก่อนแต่เหมือนกับว่าสมมติว่าเราอยากเล่นฟุตบอล แต่เราไม่มีทักษะเด็กๆอยากเล่นฟุตบอลก็จะวิ่งเตะๆแต่ไปสักพักเด็กก็จะทำได้ มันจะดีกว่าเด็กที่ไม่ได้อยากเล่นเลย แล้วโดนครูอ่ะจับให้ไปเล่นเงี้ยก็จะทำไม่ได้สามหกจะเปรียบเหมือนกับเด็กที่อยากเล่นอยู่แล้วแต่อาจจะไม่เป็นแต่พอ ทักษะแป๊บเดียวก็จะเป็นนี่คือเลขของสามหก ส่วนสามเก้าเนี่ย เขาจะเด่นเรื่องของการหาโอกาส เลขเก้าเลขทางออกเลขสามก็เลขการลงมือทำเพราะฉะนั้นสิ่งอะไรที่มันอยากจะทำแล้วให้มันเกิดขึ้น แบบมีช่องทางไหนทำได้ก็จะทำอะไรเงี้ยนะครับพอมารวมกันเขาถึงมองว่ามันเป็น กลุ่มที่ทำอะไรแบบ เก่งกาจสามารถความสามารถคือเขามองที่เขาไปเทียบกับกวนอูผมมองว่าน่าจะไป ลักษณะของการที่มีความเก่งกล้าสามารถรอบด้านสามารถทำอะไรก็ได้อะไรเงี้ยเขาคงตีความไปอย่างนั้น ซึ่งจริงๆแล้วกลุ่มนี้ไม่ถ้าเป็นผมเป็นมองเป็นกวนอูนะ เอาตัวผมเป็นบรรทัดฐานนะครับไม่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 ได้เกี่ยวกับว่าที่มาที่ไปใครที่เข้าใจ ตำราสามก๊กเป็นอย่างดีหรือว่าเข้าใจท่านกวนอูเป็นอย่างดีเนี่ยอาจจะ อาจจะคิดไม่เหมือนผมก็ได้แต่ที่ผมมองนะก็คือ กวนอูเนี่ยมันเหมือนกับว่า เป็นสะท้อนของความมีพลังมีอำนาจมีแล้วก็อย่างมัน ผมมองว่ามันเป็นภาพเหมือนภาพลงท่านกวนอูเนี่ยเป็นเหมือนธาตุไฟอ่ะ ซึ่งเลขกลุ่มนี้ไม่มีไม่มีในพื้นฐานผมผมนะพื้นฐานของ เลขหกของผมเป็นธาตุน้ำไงเลขสามธาตุลม เลขเก้าวิญญาณธาตุเนี่ยมันไม่ได้มีธาตุไฟเลยแต่สำหรับผมผมมองท่านกวนอูเป็นธาตุไฟไง ความรู้สึกผมนะความรุนแรงความห้าวหาญความ ห่ามอะไรพวกเนี้ยเวลาท่านออกรบอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งผม ผมมองว่ามันอาจจะไม่ตรงเท่าไหร่แต่ไม่เป็นไรมันไม่ได้มองตรงนั้นเขาอาจจะมองไปอีกมุมหนึ่งเพราะฉะนั้นหก สามกับสาม เก้าแล้วสุดท้าย ผมเชื่อว่าคนที่เอากลุ่มเลขนี้มานำเสนอคือพอมีพลังมีอำนาจมันจะมีข้อด้อยข้อด้อยของ สามหกกับสามเก้ามันจะมีอยู่ตรงที่ว่า สองเลขเนี้ยมักจะติดประมาท มักจะอยากทำอะไรก็ทำอ่ะ เป็นพื้นฐานอยู่แล้วคืออยากทำอะไรก็ทำเลยไม่ได้คิดเยอะ นะครับเขาก็เลยมองว่าเอาเลขห้ามาปิดแล้วมีมันเป็นสูตรสำเร็จสำหรับ ลักษณะของ มุมมองผมคือ ผมเป็นคนที่ไม่ได้มองเอาเลขมานำแต่การที่ มีคนที่บอกว่าห้าปิดท้ายเอาสติมาปิดอะไรอย่างเงี้ยผมมองว่ามันเหมือนการเอาเลขไปนำซึ่งผมอาจจะขัดกับคนอื่นนะแต่ส่วนตัวผมมองว่าเลขมันมีสองด้านถึงคุณจะมีเลขห้าที่เป็นคนที่ฉุกคิดมากก็ตามแต่ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ดีหรือว่าคนที่เห็นแก่ตัว การมีห้ามันยิ่งกลายเป็นแบบ มันก็มองไปทางลบได้คือเรา ทำอะไรก็จะแบบว่า มีแต่อย่างนี้จะเอาแบบนี้อย่างนี้อย่างนี้มันเป็นแบบหนักจนเกินไปอ่ะ นึกออกไหมครับมันแบบว่าเอาแต่ใจตัวเองอ่ะยิ่งหนักเข้าไปหนักข้อไปแต่ผมเชื่อว่าเขาคงมองว่าพอเลขสามหกกับสามเก้ามันเป็นลักษณะของความแบบติดประมาทนู่นนี่เอาห้ามาปิดเอาสติมาปิดก็จบแล้วก็ให้เราตามเลขไป แต่ผมการันตีเลยผมเคยทำนายหลายท่านนะครับที่มีเลขนี้ก็ไม่ได้ว่า ก็ไม่ได้ว่าจะแบบใจเย็นลงหรืออะไรนะ ก็ยิ่งจะแบบบางคนที่แบบว่า คือผมบอกแล้วว่าถ้าเราตามเลขอะเราจะไปทั้งด้านลบและด้านบวกได้สองอย่าง แต่ถ้าเราไม่ตามเลขเรารู้ว่ามันจะเป็นยังไง เราจะไป ทั้งสองทาง เอ้ยเราเราจะไปในทางที่เราอยากจะไป สมมติว่าเรามีเรามีสมาธิของเราเอง เรารู้ว่าควรทำหรือไม่ควรทำอะไร แล้วเรามีเลขเนี้ยสะท้อนตัว มันจะไปทางที่ดีแน่ๆ แต่ถ้าเราไม่มีสติเอง ไม่มีสมาธิเอง ไม่รู้จักตัวเอง แล้วมีเลขกลุ่มนี้คือ เราอยากทำอะไรเราก็จะทำ แล้วเราจะตั้งใจทำมันด้วยด้วยความต้องการแบบเต็มเปี่ยมอะ แล้วมันอาจจะมีการพลาด มีการผิด มีการอะไร ทั้งๆที่มีห้าก็ตาม มันก็อาจจะเป็น เป็นเรื่องผิดพลาดก็ได้ นึกออกใช่ไหมครับ มันไม่ได้มี คือผมใครบอกผมก็ตาม ผมจะบอกเสมอว่าเลขมันบอกแค่ทาง มันไม่ได้บอกความสำเร็จว่าคุณมีเลขนี้แล้วคุณจะสำเร็จ มันไม่ใช่ ผม ผมเชื่อว่าเขามองกันอย่างนั้นนะ ผมเชื่อนะ แต่ก็ไม่ได้ ก็แล้วแต่คนเชื่อนะ แต่มุมมองผมคือเลขมันไม่ได้กำหนด มันบอกแค่ทาง แต่พอมันมี แล้ว แล้วทาง ตามทางที่ผม วิเคราะห์นะครับ ก็คือมี สามหก มี สามเก้า แล้วก็มี ห้าเก้า ในกลุ่มเนี้ย ผมมองว่าพอมี ห้าเก้า คือเขาถ้า เขาจะมีเส้นทางที่ชัดเจนของตัวเองอะ ว่าฉัน ฉันอยาก ฉันสามารถทำอะไรก็ได้ แต่ว่าพื้นฐานคือฉันมองไว้แล้วว่าสิ่งที่ฉันจะทำมันต้องทำยังไง ถึงเวลาที่ฉันไปทำฉันก็จะไปทำเลยอะไรเงี้ย นึกภาพออกใช่ไหมครับ นี่ก็แยกออก ถ้าในชั้นเรียนน่าจะพอนึกภาพออก คราวนี้เนื่องจากว่ากลุ่มสี่ตัวผมบอกว่าพอมาถึง อี พี สาม น่าจะพอเข้าใจกันแล้วนะครับสำหรับในช่อง YouTube พอมันเป็นกลุ่มสี่ตัวแล้วเนี่ย ผมจะไม่สลับ พอมันไม่สลับเนี่ยผมจะไล่ตั้งแต่หลังไปหน้าเลย อ่า คลิปนี้ขอเสริม เพิ่มเรื่องของ ทำไมเราถึงมองจากหลังไปหน้า ด้วยนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะไปเข้าสู่เนื้อหาว่าถ้าเป็นหน้าเป็นหลังเป็นยังไงนะครับ คือ สังเกตดูว่าเลขต่างๆที่เป็นรหัส ถ้าเป็นเลขยาวๆ เช่นบัตรประชาชน ทะเบียนบ้านนี่เลขที่บ้านอะไรเงี้ย คุณจะสังเกตว่าข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นเหมือนภาพรวมใหญ่ๆก่อน อย่างเช่นถ้าเป็นบัตรประชาชนไอ้สีตัวหน้าจะเป็นลักษณะของ ภาค จังหวัด หรือสถานที่ในตัวเมืองในอำเภออะไรเงี้ย ซึ่งมันจะไกลตัวมาก มันจะเป็นภายนอกของเราที่ใครมองเราเข้ามาอะไรเงี้ย แต่พอถ้าเป็นเลขหลังๆ มันก็จะกลายเป็นเริ่มเป็นตัวตนเราแล้วว่าเออเป็นคนลำดับที่เท่านี้ เออเกิดในลำดับที่เท่านี้ หรือว่าเลขที่บ้าน อ่าบ้านหลังนี้ หมู่นี้ก็จะเป็นหนึ่งอ่ะเช่นในหมู่บ้านเดียวกันจะเป็นหนึ่งร้อยทับหนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งร้อยทับหนึ่งศูนย์สอง หนึ่งร้อยทับหนึ่งศูนย์สาม นึกออกใช่ไหม แต่ไอ้หนึ่งร้อยน่ะมันก็มีเหมือนกันทุกบ้าน ก็คือมันเป็นหมู่บ้านเนี้ย นึกนึกภาพออกใช่ไหมเพราะฉะนั้น ไอ้เลขที่มันสำคัญหรือว่าเลขที่มันแสดงความเป็นตัวของเรามันจะอยู่ท้ายๆนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเวลาที่ผมอธิบายเนี่ยในชั้นเรียนหรือว่า ใครที่ตามผมมาทาง YouTube ก็ตามคือด้านหลังมันจะ สำคัญเพราะว่ามันเป็นตัวที่บ่งบอกว่าเราทำยังไงเราเรามีแนวทางแบบไหนที่ชัดเจนกว่าด้านหน้าๆแต่ด้านหน้าๆมันก็สำคัญ ก็คือมันก็ดูว่าเราไปเจออะไรบ้าง แล้วเราต้องวางตัวยังไง แนวทางเลขจะเป็นแบบไหนอ่ะโอเคนะครับนี่พอเข้าใจนะว่าทำไมผมถึงไม่สลับอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าเป็นสี่ตัวถ้ามันสลับอีกมันจะเยอะนะครับอ่ะโอเค อันนี้คือสองตัวมาจากสาม สาม สามคู่นะ คราวนี้เราก็สามารถมาแบ่งย่อยได้อีกว่ามันก็มาจากกลุ่มเลขหกสามเก้าอ่ะเลขกวนอูกับสามเก้าห้า นะครับ ผู้ที่ชอบสร้างโอกาสนั่นเอง เพราะฉะนั้นจุดเด่นของเลขกลุ่มนี้นะครับพอแบ่งไปหน้ากับท้ายแล้วเนี่ยสมมุติว่าไปสามตัวหน้ากับสามตัวท้ายเนี่ยผมมองว่ากลุ่มนี้อยู่ท้ายนะอยู่แถวสี่ตัวท้ายนะ จะดูเด่นกว่าแถวข้างหน้าแต่ถามว่าแถวข้างหน้าเป็นยังไงผมก็มองว่าก็ยังดูดีอยู่นะ อ่ะเราเลยมองในตรงนี้นะครับ เอ่อผมให้มองแบบนี้ สี่ตัวเนี้ยนะครับมองแบบว่า จริงก็ไม่อยากจะขึ้นจอนะ <laughs> เดี๋ยวมันจะยาวก็ไม่เป็นไร ให้เรามองศูนย์หก ศูนย์แปด ศูนย์เก้าตัดศูนย์หก ศูนย์แปด ศูนย์เก้าออกไปแล้วเอาไอ้สี่ตัวเนี้ย มาอยู่ตรงกลางกับอยู่ด้านหลัง แถวกลางๆเนี่ยก็คือศูนย์หก หกสามเก้าห้า ศูนย์แปด หกสามเก้าห้าแล้วก็ศูนย์เก้า หกสามเก้าห้ามองแบบนี้นะส่วนในสี่ตัวท้ายคือหกสามเก้าห้าท้ายแหละ อ่ะพูดจุดเด่นของกลุ่มนี้ผมจึงมองว่ามันอยู่แถวแถว ท้ายไปกลางก็คือสี่ตัวท้ายอ่ะ เพราะว่าลงท้ายด้วยเก้าห้า เก้าห้าเนี่ยมันเด่นเรื่องของ ยิ่งไปอยู่แถวท้ายก็คือ ชอบหาทางที่มันมีความชัดเจนในตัวเอง คือหาทางก่อนนะมันต่างจากคนที่แบบมีสามท้ายหรือมีแปดท้ายตรงที่ว่าอันนั้นคือ inner มาเต็ม มีมีพลังที่แบบว่าไม่รู้ละถูกผิดไม่รู้ขอทำก่อนเพราะอยากทำเพราะชอบทำอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นเก้าห้าท้ายเนี่ยมีลักษณะของมองภาพก่อนว่า มันเป็นยังไงศึกษาพินิจพิเคราะห์ก่อน ว่าจะเป็นยังไง นะครับ คือเก้าห้ามันก็ไม่ได้ความคิดไม่ได้ช้าขนาดนั้นนะแต่ว่ามันแค่พินิจพิเคราะห์ว่าสิ่งคือกลั่นกรองว่าเออมันจะคืออะไรกันแน่สิ่งที่เรากำลังจะตัดสินใจเนี่ยมันเป็นอะไรกันแน่ ตัวตนเป็นเลขห้าเนี่ยมันจะเป็นอะไรกันแน่แล้วพอจะไปขยายความต่อไปหรือจะไปตัดสินใจทำคนเนี้ยพอคิดได้แล้วว่าอยากจะทำอะไรก็จะลงมือทำทันที คือมันไม่ได้เร็วมากไง มันไม่ได้แบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแต่ก็จะมีข้อด้อยตรงที่ว่า เขาต้องทำในสิ่งที่เขาอยากจะทำให้ได้คว้าให้ได้จับต้องให้ได้ ในทันที ถ้าไม่ได้ก็จะมีอารมณ์บ้าง คุณอย่าคิดว่ามีเลขห้าแล้วทำให้คุณใจเย็นนะมันไม่ได้เกี่ยวเลขห้าคือความมั่นคง เลขห้าคือการไตร่ตรองการฉุกคิด ถ้าเป็นคนดีๆอ่ะแน่นอนมันอาจจะแบบ มีความแบบเรียกว่าสุขุมอ่ะ แต่ถ้ามันคนไม่ดีคือ เป็นคน เขาเรียกว่าเหลี่ยมอ่ะ <laughs> จะบอกอย่างนั้นก็ได้เหลี่ยมจัดอ่ะ เออคนเดียวกันนะเก้าห้าคนเดียวกันแต่แค่เป็นคนดีกับคนไม่ดีเนี่ย มันมองได้สองมุมเลยนะเพราะฉะนั้นมันไม่ได้เกี่ยวว่ามีเลขนี้แล้วจะแบบ จะเป็นคนเชื่องช้าไม่ได้ช้าขนาดนั้นนะครับไม่ได้แบบ ไม่แล้วก็ไม่ได้แบบเร็วปูดป้านอะไรคือเป็นผมว่าเป็นกลางๆอ่ะ นะครับเป็นกลางๆนะครับแล้วก็ มีแนวทางของตัวเองที่ชัดเจนแล้วสามารถลงมือปฏิบัติได้ คือเอาทำเรื่องที่คิดอยู่ให้เป็นความจริงชอบทำให้เรื่องที่คิดหรือว่าอะไรที่เป็นตัวตนอ่ะชอบทำให้มันเป็นความจริง การตัดสินใจของคนเรื่องนี้ค่อนข้างจะเด็ดขาด มีความเป็นตัวเองสูงไม่มีเลขไหนที่ มองภาพเยอะมีมีเลขสามเลขเดียวที่ค่อนข้างจะมองภาพแล้วมันไปอยู่แถว ค่อนไปกลางแล้วไม่ใช่เป็นความคิดเชิงลึกเท่าไหร่ นะครับ เลขหกเลขเก้าเลขห้าเนี่ยสามเลขเนี่ยเป็นเลขที่เป็นตัวเองสูงมากเพราะนั้นก็ต้อง ภาพรวมออกมาตอนท้ายปุ๊บมีความเป็นตัวเองสูงมาตัดสินใจอะไรก็ต้องเป็นชั้นเท่านั้น ต้องเป็นชั้นคนอื่นไม่เกี่ยวฉันจะต้องตัดสินใจเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่นะครับเก้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยล่ะ ในการตัดสินใจทุกอย่างก็มาจากตัวเองมีความมั่นใจในตัวเองมากๆนะครับข้อดีคือมันก็มีแนวทางที่ชัดเจนแต่ข้อด้อยก็อย่างที่บอกมีความเป็นตัวเองสูงอ่ะมีความแบบ จะต้องอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ คราวเนี้ย ถ้าเกิดว่ามันไปอยู่แถวหน้าๆล่ะ แถวหน้าๆผมมองว่าดีนะ ส่วนตัวผมมองว่าก็อยู่ในระดับดีเพราะว่าหกสามมันเป็นเลขของบุคลิกเกี่ยวกับการดึงดูดแต่งตัวอย่างเงี้ยดูดี เข้าถึงคนได้ง่ายแล้วก็มีความคล่องตัวเพราะแถวหน้าๆเยื้องมากลางเนี่ยจะเป็นลักษณะของการแบบชอบลงมือทำชอบทำนู่นเนี่ยแล้วทำอะไรมีหลักมีเกณฑ์ คือมีรูปแบบที่ชัดเจนที่เป็นของเลยทำเร็วด้วยแล้วก็ทำให้คิดถึงโรงงานที่มันผลิตอะไรสักอย่างนึงแล้วมันไหลไหลไหลมาด้วยกันน่ะ นึกออกไหมแล้วมันไหลไหลไหลมาด้วยกัน โอ้เดี๋ยวผมขอ เปิดดูแป๊บหนึ่ง อุ้ย <laughs> โทรศัพท์หล่นมือ อืม นะครับ แล้วมันไหลไหลไหลมาด้วยกันอะแล้วแบบ เออนั่นแหละรูปแบบของ หกสามเก้าห้า จะเป็นแบบนั้นวิธีการทำงานวิธีการแสดงออกคือมันดูดีแล้วมันก็ดูแบบ เออเป็นช่องเป็นคือมีแนวทางชัดเจนอะ เพราะฉะนั้น แถวหน้าๆผมก็มองว่าถ้าคุณทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องของการเปิดรับคนเข้าหาคนหรือว่า มีความแบบต้องใช้กำลังกายกำลังอะไรด้วยในการช่วยเหลือกันช่วยเหลือแบบคนอื่นอย่างเงี้ยหรือว่าทำงานร่วมกับคนอื่นผมว่าทำได้ดีนะ มีความคล่อง สูงด้วยนะครับอันเนี้ยอยู่แถวหน้าๆผมก็มองว่าโอเคทั้งเรื่องบุคลิกเรื่องของแรงดึงดูดอะไรพวกเนี้ยก็ถือว่าดี นะครับมุมมองมุมมองถ้าอยู่แถวหน้าๆนะก็โอเคแต่ส่วนใหญ่แล้วคนชอบมองว่าอันนี้ไปอยู่ท้ายแต่ถามว่าท้ายเก้าห้ายังไงมันก็ดูโดดเด่นอยู่แล้วล่ะโดดเด่นในเรื่องของการตัดสินใจว่ามีความเป็นตัวเองสูงอ่ะ control ง่ายครับมันคล้ายๆกับว่าเลขมันแนวทางของเก้าห้าเวลาอยู่ท้ายมัน control ง่าย แต่อย่างที่ผมบอกมันก็ไม่ใช่ว่า control ได้เพราะมีความเป็นตัวเองสูงอะนึกออกใช่ไหม เออมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วคราวเนี้ย ทำไมผมตั้งชื่อว่าเป็นผู้สร้างสรรค์ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นแนวคิดที่คือเขาเป็นคนที่คิดแล้วมันต้องทำให้ได้ให้ให้ให้เกิดเป็นรูปธรรมตลอดเวลาถ้าเป็นอยู่แถวหลังนะถ้าเป็นแถวหน้าคือเขาพร้อมที่จะเข้าไปสู่การกระทำได้เลย แล้วทำให้มันแบบเกิดขึ้นเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆอืม จุดด้อยของเวลาอยู่แถวหน้าๆนะจุดด้อยอย่างเดียวคือเขาเป็นคนที่ ทำตลอดมันอาจจะเหนื่อยนิดนึงอ่ะแถวสี่ตัวหน้านะครับ ถ้าอยู่แถวหน้าๆ เขาจะทำอยู่ตลอดทำเรื่อยๆแล้วต้องเป็นรูปแบบแบบนั้นด้วยถามว่ามันเหนื่อยไหมมันก็เหนื่อยระดับหนึ่ง แต่มันก็ไม่ได้แบบ เหนื่อยมากอ่ะเพราะมันไม่ใช่เลข เลขแปดเลขเจ็ดอะไรที่มันต้องหนักขนาดนั้น แต่มันเป็นเลขที่ ทำบ้าง ไม่ใช่ทำเรื่อยๆทำเรื่อยๆทำไม่หยุดทำแบบเหมือนเรา เหมือนเราออกกำลังกายแบบเรื่อยๆแต่เราไม่ได้ออกกำลังกายแบบ เน้น ร่างกายกล้ามเนื้อหนักๆไม่ได้ไม่ได้ทำฟิตเนสแต่แค่ไปวิ่งพอให้ร่างกายได้ขยับอะไรอย่างเงี้ยหรือเล่นรำไทเก๊กอะไรอย่างเงี้ยนึกออกใช่ไหมครับมันจะเป็นลักษณะแบบนั้น เออมันจะแต่ว่ามันทำเรื่อยๆไงมันทำไม่หยุด แต่ถ้าเป็นหนักๆแบบมีเลขเจ็ดมันจะมีลักษณะของความหนักแน่นในเรื่องของการทำงานจริงจังมากเหมือนคนเล่นเวทอะต้องแบบต้องกินด้วยต้องยกน้ำหนักอะไรหนักมันมากแต่ถ้าเป็น 6395 คือออกเรื่อยๆ ไม่ได้ ไม่ได้ซีเรียสไม่ได้อะไรขนาดนั้น นะครับอ่ะ โอเคนั่นคือแนวทางของหน้ากับหลังนะครับเป็นลักษณะแบบนี้นะ เรื่องต่อไปนะครับ เรื่องเสริมสองเรื่องนะ การเงินแล้วก็ความรักนะครับ การเงินถ้าเป็นกลุ่มนี้นะผมมองว่า หาเงินเก่งนะหาเงินได้เรื่อยๆมันมีเลขหกเนี่ยแนวทางก็ ถ้าเกิดว่าล็อกเป้าแล้วต้องได้แล้วอาจจะแบบพัฒนาเรื่องของการเงินไปได้เรื่อยๆ อ่าเลขกลุ่มเนี่ยไปได้เรื่อยๆ อย่างน้อยๆก็รู้ว่าจะต้องหายังไงรู้ว่าวิธีการเป็นยังไงแล้วรู้ว่า จะทำให้มันเป็นหลักเป็นเกณฑ์ยังไงว่าโอ้รายได้ตรงเนี้ยจะเอามันมายังไงจะเอามันมาได้เท่าไหร่นะครับ อันนี้คือเรื่องของการหานะส่วนเรื่องของการใช้จ่ายเนี่ย อืมเขาไม่ได้เป็นคนใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย พอ แบบ เห็นปุ๊บแล้วซื้อปั๊บนะเขาจะเป็นคนที่แบบคิดก่อนว่ามันคุ้มกับตัวเองไหม อืมถ้ามันคุ้มเขาก็ยอมจ่ายนะไม่ใช่ว่าไม่จ่ายเลยนะก็คือยอมจ่ายก็คืออาจจะมีฉุกคิดบ้างเพราะฉะนั้นเรื่องเก็บผมก็ให้ ให้สักเจ็ดสักแปดแล้วกันเรื่องเก็บนะแต่เรื่องหาผมให้เต็มสิบเลยเพราะว่าหาเก่งนะครับเรื่องเก็บให้เจ็ดสักเจ็ดสักแปดแล้วกันก็คือถือว่าการเงินอ่ะ อยู่ในเชิงบวกอยู่ในเชิงบวกนะครับก็โอเคอยู่ในเลขกลุ่มนี้นะ 6395 เพราะมีตัวที่แบบ รู้ว่าจะต้องหายังไงขยันหาว่าจะหาไปทางไหนได้บ้างนะครับส่วน เรื่องของความรักเนี่ยได้เปรียบตรงเรื่องของบุคลิกเขาดูทั้งวางตัวดีและแต่งตัวดีด้วย เออเขาเป็นคนที่มีความทั้งสุขุมในตัวแล้วก็มีความที่แบบ แฟชั่นแฟชั่นอะไรก็ ก็ทำได้นะครับ แฟชั่นแฟชั่นก็รับเหมือนกันแล้วก็มีความเป็นกาลเทศะของตัวเองและอีกอย่างคือเขาเป็นคนที่ มีความคล่องตัว ดูทะมัดทะแมงอ่ะอาจจะมีลักษณะของการชอบออกกำลังกายบ้างด้วย นะครับจะเป็นคน ถ้าเป็นเรื่องของแรงดึงดูดทางเรื่องบุคลิกอ่ะผมมองว่าเออโอเค เพราะคนก็ชอบแบบคนเข้าหาเขาเป็นคนชอบเข้าหาคนอยู่แล้วล่ะเออเป็นคนลักษณะชอบเข้าหาคนด้วย แล้วก็ดูมีหลักมีเกณฑ์แล้วมีท่าทางที่เชิงแบบใครเห็นก็ต้องชอบอยู่แล้วเหมือนคน entertain เป็นอ่ะนะครับก็ ก็ถือว่าโอเคในเรื่องของการเข้าหาคนแต่คราวนี้จุดที่จะยากก็คือเขาเป็นคนค่อนข้าง ถ้าเขาไม่ชอบก็คือเขาไม่ชอบแล้ว เรื่องของอารมณ์เขาก็จะแบบอย่างที่ผมบอกการตัดสินใจเขาเป็นคนมีความเป็นตัวเองสูงอ่ะ จะทำแบบนี้ก็ต้องทำแบบนี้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 นะ ซึ่งมันอาจจะไม่ดูไม่ได้หนักมากแต่บางคนก็รู้สึกว่า คือไม่ค่อยทำอะไรให้ฉันเลยส่วนใหญ่ก็มีแต่แบบต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เขาจะเป็นคนที่ มีแบบว่าต้องอย่างเงี้ยแล้วจะถึงจะโอเคแต่ถ้าไม่ไม่ไม่ใช่อย่างนี้ก็ไม่เอาดีกว่าไม่ชอบคบกันไปแล้วอาจจะมีความแบบตึงๆนิดนึง นะครับในเรื่องของอารมณ์ในเรื่องของการตัดสินใจอยู่ด้วยกันก็มีความเป็นตัวเองสูงนะครับก็ก็แล้วแต่คนชอบนะแต่ถามว่า โอกาส ที่ถ้าเกิดเป็นตัวเองใช้เนี่ยจะเข้าไปหาคนอื่นนะมีไหมดีไหมก็ถือว่าโอเคนะมันชมเป็นคนชอบคือสร้างโอกาสให้ตัวเองได้ดีอะ แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดแยกเป็นที่คู่สาม หก สาม เก้า เก้า ห้าเนี่ยเขาไม่ได้เด่นเรื่องของความรักนะแต่พอดีว่าพอมันมารวมกันปุ๊บอย่างน้อยมันก็ไต่ตองเป็นเปิดโอกาสให้คนอื่นเป็นแล้วก็ มีเสน่ห์สร้างสร้างเสน่ห์จากบุคลิกของตัวเองได้พอมันรวมกันสามเลขนะอืม อันนี้คือภาพรวมของเลขเรื่องของความรักแต่ถ้าถ้ามองในมุมลบก็คือเรื่องของอารมณ์เนี่ย เป็นตัวเองจัดๆอย่างเงี้ยบางคนก็อาจจะไม่ชอบตรงนี้ก็ได้นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่แบบเขารู้สึกว่าเออคนนี้ใช่เนี่ยโอ้เขาทุ่มเทเต็มที่นะ เออ อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองว่าเราชอบไหมนะเขาทุ่มเทเหมือนกันอยู่พอสมควรนะครับอ่ะนี่คือเรื่องของการเงินแล้วก็ความรักนะครับ ในมุมของผมสรุปนะครับในมุมของผมผมมองว่าเลขนี้โดดเด่นเรื่องของการทำงานเรื่องของ การตัดสินใจที่มีความเป็นตัวเองนะครับแล้วก็บุคลิกถ้ามันอยู่แถวหน้าๆนะ เรื่องของบุคลิกที่ดูดึงดูดแล้วก็ดูมีความกระฉับกระเฉง ทั้งเรื่องของงานและเรื่องของบุคลิกในในเรื่องของความรักเรื่องของการเปิดเข้าหาคนเนี่ยก็ก็ถือว่าโอเคแต่ว่าข้อด้อยอย่างที่ผมบอกไปมีความเป็นตัวเองสูง แม้จะเป็นคนที่ชอบจัดแจงแต่งอะไรก็ตามแต่มันแต่งในสิ่งที่ตัวเองเป็นนะ ที่อยากให้ตัวเองอยากให้มันเป็น นะครับคือเราจะเราจะลืมจุดด้อยของเลขทั้งสามคู่หรือว่าหก สาม เก้าหรือสาม เก้า ห้าไม่ได้คือจุดด้อยเขาคือมีความเป็นตัวเองสูงแล้วมัน ทั้ง พอมันติดกันสาม หก สาม เก้า ห้า เก้ามันอยู่ด้วยกันปุ๊บ ถ้าถ้าคนคนนั้นมีสี่ตัวนี้อยู่ท้ายอ่ะผมบอกได้เลยว่าเขาไม่ค่อยตามใครอ่ะ นั่นแหละสิ่งที่มันจะมีความตึงในความเป็นตัวของเองสูงอยู่ตรงนั้นแต่เรื่องอื่นผมถือว่าก็โอเคครับ เป็นคนที่ทำอะไรก็ได้ทั้งทั้งที่ไม่เคยทำคนที่สร้างสรรค์อะไรต่างๆขึ้นมาจากสองมือตัวเองจากแนวคิดตัวเองจากวิธีการของตัวเองพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับนี่คือแนวทาง ทั้งหมดของเลขกลุ่มนี้ที่รีวิวในวันนี้นะครับถามว่า สำหรับผมเนี่ยผมชอบไหม ส่วนตัวผมไม่ ผมชอบนะเอาเป็นว่าผมชอบแล้วกันผมชอบในลักษณะของความขยันความตั้งใจความเป็นตัวเองที่ความเชื่อมั่นเนี่ยนี่มันเป็นความเชื่อมั่นถ้าไปทางดีนะแต่ถ้าไปทางด้อยมันก็หรือว่าคนที่ใช้เลขนี้เป็นรู้สึกแบบมีความต้องการสูงอะไรพวกเนี้ยผมว่ามันก็ไม่โอเคในเรื่องของเขามีความเป็นตัวเองจนสูงจนบางทีก็ไม่ฟัง ไม่ฟังอะไรเลยอ่ะ อืมมันก็เลขมันมีเด่นมีด้อยครับมันแล้วแต่คนจะชอบไง นะครับซึ่งถ้าหลายคนมาในคนในชั้นนะครับทั้งใน YouTube ก็ถามว่ามันดีไหม หลายครั้งที่ถามผมว่ามันดีไหม ผมจะตอบเลยว่าผมบอกไม่ได้ว่ามันดีสำหรับ พวกพวกคุณหรือเปล่าแต่ผมตอบได้ว่าแนวทางมันเป็นแบบเนี้ย คุณชอบไหมล่ะ เพราะผมก็ไม่ได้เป็นคนที่ชอบรถ รถเบนซ์อ่ะ ผมอาจจะเป็นคนชอบรถโตโยต้า ชอบรถ นิสสันชอบรถยามาฮ่าชอบรถฮอนด้าผมอาจจะไม่ชอบ Audi ไม่ชอบเบนซ์ไม่ชอบ บี เอ็ม ดับเบิลยู ซึ่งมันก็ มันก็เป็นความเป็นส่วนตัวเพราะนั้นหน้าที่ของผมนะในการวิเคราะห์ตัวเลขหรือการมองตัวเลขให้แต่ละท่านก็คือบอกทางเท่านั้นครับผมไม่สามารถไปกำหนดได้ว่าคุณชอบไหม ถ้าคุณชอบคือดีครับแต่ถ้าคุณไม่ชอบมันคือไม่ดีสำหรับคุณไงแต่ผมอาจจะชอบแนวนี้ก็มันก็ดีกับผมไงมัน มันไม่เกี่ยวว่าใช้แล้วดีไหมเพราะการที่เรามองว่าเกิดใช้เลขนี้แล้วมันดีไหมคือ มันเป็นการกำหนดให้เราตามเลขอ่ะผมผมเป็นคนที่ไม่ตามเลขไง ผมให้เลขเป็นแนวทาง เราให้ดูว่าเราชอบ แนวทางนั้นไหมถ้าเราชอบก็เดินไปครับก้าวไป นะครับบางคนก็ถ้าถ้ามาติดตามผมหลังๆอาจจะติดมาจากช่องอื่นหรือมาติดมาจากการการไปปรึกษาท่านอื่นมาแล้วมามาเจอผมแบบนี้ก็มีความรู้สึกแบบ ทำไมครูเอกไม่ยอมบอกว่าดีหรือไม่ดี ผมบอกไม่ได้มันดีของแต่ละคนมันเป็นยังไง <laughs> เนาะอ่ะอันนี้ทำความเข้าใจก่อนนะครับอ่ะน่าจะครบถ้วนกระบวนความสำหรับเลขกลุ่มนี้นะครับเลขกลุ่มที่ กวนอูติดอะไรนะกวนอูใส่สติบางคนบางคนไปคุยกันกวนอูใส่สติแล้วก็จบกวนอูก็จะไม่ดุอะไรเงี้ยโอ้ผมบอกอะไรไม่เกี่ยว <laughs> กวนอูดุแน่นอนยังไงก็คือกวนอูอ่ะกวนอูจะมีห้าก็ยิ่งแบบกวนอูเพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองเข้าไปอีกอะไรเงี้ย อันนี้คือมุมมองผมนะครับอ่ะโอเค นะครับก็ใครชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับในช่อง ครูเอกเลขพยากรณ์ให้ด้วยนะครับแล้วก็ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้มาบ่อยๆคงไม่ไม่น่ารำคาญเท่าไหร่หรอกมั้ง <laughs> ถ้ากดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้รู้ว่าเออคลิปผมมาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะ ครบแล้วนะครับ ถ้าท่านใดมีข้อสอบถามอะไรก็ถามกันมาในชั้นเรียนในช่อง YouTube แล้วก็ ใน ไลน์ ในเฟซเบอร์โทรศัพท์อะไรโทรมาได้ครับ ถ้าคุณติดขัดเรื่องอะไรก็โทรมาสอบถามได้ ถ้าผมว่างผมก็จะรับแล้วก็ตอบคำถาม ส่วนใหญ่ผมถ้าเป็นในเพจกับใน YouTube ผมตอบตลอดไม่มีไม่ตอบนะครับ อ่ะฝากเรื่องสุดท้ายนะครับ วันที่สามเนี่ยจะสัปดาห์ถัดไปนะไม่ใช่สัปดาห์ถัดไปก็จะเริ่มเรียนแล้วนะครับ ตอนนี้ยังไม่เต็มนะครับ สมัคร สิบเอ็ด ท่านมั้งนะครับ สิบเอ็ด ท่านแล้ว ก็ถ้าใครจะสนใจจะมาเรียนมาศึกษาเชิงลึกที่ยิ่งที่มันเยอะกว่ารีวิวอ่ะ นะครับ รีวิวนี่เป็นรีวิวที่มาจากสิ่งที่เรียนกันมาในชั้นเรียนอยู่แล้ว แล้วก็มาตีความแตกความให้นะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็มาเรียนด้วยกันนะครับ มาเป็นครอบครัวกับครูเอกด้วยกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากครับสำหรับวันนี้ได้เวลาอันเหมาะสมแล้ว เจอกันสัปดาห์หน้านะครับ เพราะว่าผมการันตีว่าคงไม่มีกลางสัปดาห์แล้ว เพราะว่าผมชัวร์แล้วว่าเช็คมาหมดแล้ว แต่ก็ไม่แน่นะ <laughs> นะครับ สัปดาห์หน้าจะเป็นกลุ่มบอกในชั้นเรียนก่อน สัปดาห์หน้านะครับ จะเป็นกลุ่มของเลข สี่สองแปดเก้า สี่สองแปดเก้า เนาะ อ่า เลขหงใช่ไหม วันนี้เลขกวนอู เลขหงใช่ไหม แล้วก็เจ็ดแปดเก้า มีแน่นอนครับ เจ็ดสี่ เจ็ดแปดเก้า เจ็ดแปดเก้าห้า แล้วมีอยู่แล้วในชั้นเรียนขอมาอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวจัดให้แล้วกัน มังกรเติมอ่ะ เติมนู่นเติมนี่เติมนั่นมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาชมกันนะครับ อ่ะ วันนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกท่าน ส่วน ท่านใน YouTube ก็ขอให้โชคดีนะครับ สำหรับวันพักผ่อนวันอาทิตย์เนาะ แล้วเจอกันนะครับ เจอกัน สัปดาห์ถัดไป สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ